กิน นี่ ยอดโจะยอดงามอยู่เด้ ไปเดี๋ยวสิแล้วออกก่อนโต พอได้ เอามือ นึ่งเฮาเดียว เลอะมาแห้งลงก่อน ว่าเพิ่นไม่ได้ไปป่า จ้า ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เมื่อจุคู่ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนบ้านป่าเด้อพ่อพี่น้อง มื้อนี้สอนกันสิพาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพ่อพี่น้องไปมื้อนี้จุดหมายปลายทางจะสอนก็คือไปหาเก็บ ผักเก็บหญ้าพ่อพี่น้องมากินเพราะว่าช่วงนี้จะสอนกินอาหารดุแล้วพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็เลยจะเป็นเมนูไปหาเก็บผักเก็บหญ้าก่อนนะไปมื้อนี้น่ะยืมกล้องหัวหน้าไปคือเก่าพ่อพี่น้องยืมกล้องหัวหน้าไปหนึ่งมือเนาะเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นบ่ได้ขึ้นป้าจะสอนก็เลยยึดกล้องเพิ่นมาอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนึ่งมือนี่ ขาดไม่ได้คือกระตามานจะสอนแล้วพ่อแม่พี่น้องไปมื้อนี้ก็คือไปก็ไม่ได้ไปผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องไปนำมื้อนี้ไปนำแก๊งสาวๆพ่อแม่พี่น้องมีสาวนิมแล้วก็สาวพรแล้วก็สาวบุญทวีมี FC ผู้นึงถามจะสอนว่าสาวบุญทวีอยู่บ้านเดียวบ่กับจะสอนอยู่บ้านเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเว้งน้อยคือเดียวนะตอนนี้อ่ะซุมคอยกับผ้าเดียวไปแล้วผ้าเดียวย่างไปพ่อแม่พี่น้อง ไปสี่คนเพราะว่าย่างไปไม่ได้ขี่รถเราไปหลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้เรือว่างๆก็มาหาเก็บผักเก็บหญ้าสอนมื้อนึงกินตอนเทงเพราะว่าตอนนี้ก็สายๆตึบละไปกับพ่อแม่พี่น้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปปานนี้สอนก็สิได้ไปก่อนเนาะก่อนจะสอนสิไปสอนก็คงมอบกับใจ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮ้อจะสอน ผู้เลิกเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจเฮ้อสอนพอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปใหม่จะต่อไปเด้อพ่อพี่น้องไปเถอะสอนก็สิไปก่อนเนาะ สอนว่าผิดว่าพลาดประการเลิกก็สอนก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเว้ากับผิดๆทื่อๆเนาะไปเดี๋ยวสิไปก่อนเขาเจ้าย่างก่อนแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิได้ย่างไปก่อนเนาะมื้อนี้แหละเห็นแดดเห็นตะเว็นเนี่ยพ่อพี่น้องแต่ละมื้อนะฮู้ฝนตกลิ่งอยู่ซุมื้อเนาะไปเดี๋ยวสิไปก่อนสาวๆเขาเจ้าย่างก่อนแล้วนะ สอนย่างนำหลังพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ย่างมาเจอสาวทีวีแล้วพ่อพี่น้องตะบุญทวี นี่มี FC ถามหานะ
สบายดี สบายดี
มื้อนี้นะนี่สาวพร
สบายดีมื้อนี้เนี่ยมาร่วมทีมก็สอนได้มื้อนี้ได้
มาหน้าสาวพรพ่อพี่น้องมาหาอยู่หากิน
ก็เดี๋ยวมาเก็บผัก
แล้วเลิกสิพาไปทั้งเริ่มมื้อนี้
เฮาหายอายนี่แล้วก็อ้อมไปหายตัวเองนี่ เก็บผักนี่
ไปหาเก็บผักเนาะสิเลิกสาวนิ่มผู้นึงเด้
ตอนนี้บนท้าอยู่ในตู้ปุ้น
ไปเดี๋ยวสิเฮาไปก่อนพ่อพี่น้องนี่มาฮอดเจหน้าละมาฮอดเจให้เจศูนย์เขาเจ้าแล้วได้ เป็นบรรยากาศมาทีมสาวๆมื้อนี้นะ นี่อีดอนก็ไปนำคือเก้าเนาะ สาวนิ่มเฮามาก่อนแล้วเห็นบ่
สบายดีพี่น้อง
มื้อ นี้คือแต่งตัวงามแท้
งามบ่
ว่าเจอสาวนี้ปกติพี่น้องเฮ้ยเนาะนี่เฮามาจาก
ปกติ
เจ้าของสวนยังมีเฮามาจากเพิ่นเชื่อไปทั้งเลิกก่อนเลย นี่โอ้มันต้นกันเนาะ ทิ้งเขาเจ้านี่นะ ยึดกองหัวหน้ามาหนึ่งมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หัวหน้าไม่ได้ไปป่านะเลยยืมกองเพิ่นมา โอ้ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดป่าผักโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่เก็บผักโมงเก็บอัน ยอดเป็นต้นมือนึงกินอาหารดุกับบีดีนะ กินผักกินหญ้าไปนำ มันงำป้ามันต้นพ่อแม่พี่น้อง ยอดโจะยอดงามอยู่เลย
งานหลายนะ มีที่หาช่วงนี้
นี่
ก็เดี๋ยวนี้เนี่ย
ป้าตัวนู้น
แต่ก่อนจะเรื่องสวัสดีได้เก็บผ้าเก็บเลาะมันเป็นอย่างนี้
นี่ แต่บุญทวีมันก็เก็บอยู่พี่น้องมันล่ามขึ้นแถวป่าแถวเลยนี่ละ เก็บไป เก็บผักเก็บหญ้าไปกินก่อน จากมือสองมือนี่ มันงามป้าเป็นต้นก็งามไม่ได้ ผักนี่จะมีสองชนิดเด้อพี่น้อง ชนิดนึงจะเป็นหนชนิดนี้นะเก้งงามพร้อม มันเป็นมะพร้อมได้กินได้มะมันนะ นี่ถ้ามันสุกก็กินได้ มันดิบกินบ่ได้ ได้หลายบ่
ได้หลายละ
จะสอนก็ได้หลายเติบบ่ได้ บนเราเก็บผักก่อน โอ้มื้อนี้แดดเดี๋ยววันนี้นะดีแต่ฝนตกเนาะ ยอดผักก็จะโจะงามทั้งหมดเลย เก็บหาละเก็บหาละ งามขึ้น นี่ ก้อยก้อยก้อยงามก็มี พอละ บอนเก็บก็หกเลยเนาะนี่เป็นเหล้าเก้าเลย
หมดทบทนี้นะหายสะพอนนะกายนะกะ สิได้ไปเก็บอัน ยอดมันต้นทุกคนยอดมันต้นแล้วหาเลาะบางเฮ็ดอยู่ตามโคนไม้ พอเดี๋ยวยีบลงมาแล้ว
หายบ่
มันตายเมื่อได้สวยแต่ก็มันก็ลายตัวเขาเก็บไอ้ดอนนะมันงามมัน พวกมันต้น
เหมือนปลายาง จักเลยจะจักนี่
นี่บดอนเขาเอามันนะดอน เรียกว่าคุณบ่
มาซุก พวกเห็น มาเดี๋ยวนึง ยอดโจะงามเลย แต่มันป้าหกนะทุกคน บนปลาเหล่า มันหกเลยยอดมันมีโจะ โจะยังงามเนาะ ปิดไปน่ะนะพี่ป้ามัน เนี่ยอยู่นี่ เอาตกแล้วบ่
ไปดูมานี่เนาะ คือมายางสาแท้
มีอยู่เด้อ แต่มันมีงาม มันหกโพด นี่ เก็บไปหมดเลยทุกคนเอ้ย ผักหญ้าผักยี่เพิ่งอะ ไปเดี๋ยวสิแล้วออกก่อนทุกคนเอ้ยเขาเจ้าออกก่อนแล้วนะออกไปหาเด็ดอันผักยอดเป็นต้นมาเนาะ หาเด็ดยอดเป็นต้นหา เลาะเก็บหั่นเก็บนี่ก็สิได้พาเดี๋ยวเมื่อละ มาหาอยู่หากิน เลาะออกก็มันหกแห้งอะไรทุกคนนี่ ยอดเป็นต้นกะเดี๋ยวไปเอาสนาพุ่นละ ออกหลังทาง เขาเจ้าไปก่อนแล้วนะ
มาฮอดบนอะไรตำรวจ
ยอดน้อยยอดใหญ่ก็เก็บไปเลย เอามาตืมเดียว
น้อยก็ย้อนเป็นต้นบ่
น้อยน้อย
น้อย
น้อยกันยอดมันต้นจะเป็นผมมื้อนี้นะว่าผิดว่าพลาด
ฮอดบนเอามัน
ละเมอน้ำเพอเด้ละเมอน้ำผู้บ่าวฝั่งไทยอยู่
ใจลอย
จะลอย จะลอยน้ำผู้บ่าวไทยนะ
มาหอดป่านต้นแล้วเนาะ ต้นก็เป็นต้นปุละ ปิดเอาเลยได้ ยอดกับบีโจะมียาวพอเนาะ ยอดแงะ ตัวโจะตัวบีโจะละ นี่ ป้า เก็บหาละเลยได้ เก็บมือนึง นึงจำเจียวปลาแดะ กินกระป่นปลากระแซ่บนี่ ป้าต่อ โมงสอนก็ได้หลายแล้วพี่น้อง เด็ดยอดเป็นต้นโต พอได้ เอามือ นึ่งเฮาเดียวมันยังแซ่บเนี่ย เก็บผักแบบธรรมชาติเมื่อไว้กิน ปลอดสารเคพิษ นี่ ปลอดสารพิษนะ มาเด้อพ่อพี่น้องเก็บยอดเป็นต้น งามเป็นต้นก็งามเท่าไร เสื้อตาก็ เป็นต้นที่เฮาปลูกนี่กินก็ได้ได้ทุกคนนี่ ป้าหยุดจุๆงามๆเลย นี่ นี่ ยอดงามๆเลยได้ทุกคน เอาอันยังเป็นต้นหญ้าเก็บผักหญ้าเอามาแห้งก็ทุกคน นี่เก็บมือหนึ่งนะ แห้งก็หูย
กกใหญ่เลยเนาะ
ทงงามอยู่เนาะสนิม มาใหญ่นี่คันทบอนมากิน
แซ่บเลยนะ
<laughs> นี่งามดิกกใหญ่ผมทุกคน
คือปิดอยู่ได้นะ
รีดเอา นี่ นี่ ใหญ่กับหญ้ามันมาแห้ง นี่ นี่ มันเบี้ยงามไปเลยได้มันเกิดแบบธรรมชาติ นะนี่
บ่ฮู้ว่าไก่แล้วได้ เชอ ท่านเลยมาไก่ใส่
งามแห้งเลย ว้าวตุ๊ มาซึกตามา นี่ผักกระสวนก็ได้หลายเพราะมีน้องผักโมง ทั้งยอดเป็นต้น ก็เก็บมาแห้งโต เมื่อนึงปนเดียวมันยังแซ่บ นี่ เก็บยากเลย ปิดยากนะ เมื่อ
เรียบร้อยมันอะไรดิ
อย่างเงี้ยเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าจะไรยังไง
อีดอนก็น้อยเป็นแต่เฮอมามันจักดิ งามไปเลย โอ้ย ปิวขึ้นแล้ว บีลายคือตอนให้ป้าสลายแห้ง นี่ เต็มเลย อย่าเด้อไก่เด้อ นี่ทุกคนตอนนี้ซุ่มค่อยกับผ้าเดียวย่าได้เก็บผักหรือว่าเอามาแห้งกะสิได้ผ้าเดียวเมื่อหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเทงได้แล้วนะเขาก็เยอะกินแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะสอนสีเมอร์กับสีเฮอพ่อแม่พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระตาแต่ละคนก่อนว่าได้คือเหลือแน่นะ ผักเฮาก็ถือว่าพ่อนึ่งอยู่นะทุกคนเอ้ยไปเดี๋ยวสิให้ทุกคนเยี่ยมกระตาก่อน นี่ ผ้าเดียวยางเสื้อของสะพอนนั่นเจ้านะ
ค่อยเอาครบชุด
บ้าของสะพอนเพื่อเต็มโลดนี่
มาแห้งได้หน่อยเดียวนะ
ของสาวนิ่มดิ
คอยแล้วแต่มง
มาหุ่งก็ได้คู่คนเลยทุกคน
มาหงมาเฮง
นี่จะเป็นของจะสอนนี่ มาหุ่งเฮาหน้าป้าของสาวนิ่มมันพาเดี๋ยวเอามาหุ่งนี่มาแห้งกะ พักกันทุกคนไปสิได้พาเดี๋ยวเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนเนาะ สาว บุญเทวีกับมันสาว พรไปเซิร์นเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวสอนสิได้ย่างเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนมันเนี้ยเทงนะหิวข้าวหิวน้ำแล้วทุกคนป้าด เข้าหน้าอ้อแล้วทุกคนนั่น เดินหน้าได้เกี่ยวแล้วปุ๊ ทงไห้ทงหน้าก็เข้าอ้อมาแล้วทุกคน เดินหน้าถือว่าได้เกี่ยวเข้าละนี่ เป็นโฮงเป็นเรือมันแล้วได้ ก็จะอายก้มมันละ ติดสภาเดียวยางมึงก็ยังหอดเจ้าอยู่ หากระพานทงหน้า ตอนนี้สอนกลับมาฮอดหน้าเฮิรนแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสิได้ขึ้นไปหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อน แต่สอนสิได้นึ่งจำเจียวปลาแดะละทุกคน ขึ้นฮอดเฮือนแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็มาฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยวสิได้เอาเพิงออกก่อนนี่มีมะฮุ่งนะทุกคน มะฮุ่งอันกกป้าสุนิมนะมันคนเขาเจ้าเฮอเอามาตำก็เลยเอามาสองหน่วยเพราะว่าเฮือนจะสอนนะบีได้มีได้ทุกคน ขอน้ำเขาเจ้านะ เดี๋ยวโทษพักสิได้ไปล้างก็ไหมนะ เต็มกระโตกเลยเก็บพักพี่เลยก็มีทุกคนนี่ เอามาทุกพักมาแห้งพี่เลย เดี๋ยวส่วนก็สิได้เอาไปล้างก็เนาะทุกคน ยอดเป็นต้นยะเถอะนะ เดี๋ยวเอาไปล้างซ่อมซุปหมูอีกก่อน มันแก้ลายก็ทุบทิ่ม เอาแต่อ่อนๆ ซ่อมก่อน เดี๋ยวสิเอามาล้างก่อนนะทุกคน ปาด ได้อันกระตุกนึงพอดีเลย ทั้งมาแหง ทั้งพักคนเดียวห้ามอ้าวอยู่ นี่ ของกินแบบบ้านนอกบ้านหน้า ล้างประมาณ2น้ำนะทุกคนเนี่ยมันฮาร์ด โอ้ยถือกลางเฮินมาแล้วเนาะ นี่ เก็บผักเก็บหญ้ามากินก่อนจากมือสองมือ เดี๋ยวโซนซิมาเลิกพัก เอาลงโหดก่อนนะทุกคน เอามาแห้งได้ลงก่อนเนี่ยมันยังสุกไว้ เพราะว่าพักอย่างเดียวมันสิเปื่อยนะ เลิกมาแห้งลงก่อน มาแห้งกับบีหลายคือสุดก่อนนี่เด้ หม้อก็เฮาค้างไว้แล้วล่ะ อันนี้เป็น ยอดมากอันนั้นทุกคนเอ้ย ยอดมันต้นอันนี้ยอดผักบงเอาไว้ทางเทิง มาแห้งเอาไว้ลุม ไปเดี๋ยวไปค้างขึ้นก่อนมานี่ นี่โกมค้างขึ้นเลยเด้ อันนี้กบถ้ามันสุกป่งโอเคกิน แจมเจียวได้ทุกคนจิ้มเจียวไปได้ตามมาคิดก่อนทุกคนหัวหม้อกับค้างขึ้นแล้วนะ คิดจี้ ตำเจียวปลาแดก มาคิดกะ เจียว น้อยพูดบ่เฮ้ย พอละ แล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวสิโคตรก่อนเดี๋ยวสิไปปรุงหม้อนึ่งก่อนมานี่ ยังสิเอาปลาแดะโห้ยลงพ่อพี่น้อง นี่ ไปเดี๋ยวไปปรุงหม้อก่อนมานี่ นี่หลังจากที่ตำมาคิดแล้วก็มาบกหม้อนึ่งก่อน ป้าดโตสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวส่วนก็สิได้เฮือประวัติเพิ่นปรุงก่อนมานี้นะ ปรุงเลย นี่ปรุงมาเทาะซะนี่ ประวัติเพิ่นปรุงเฮ้อทุกคน ว่าเพิ่นไม่ได้ไปป่า จ้า นี่มาแหงเหมือนแล้วบ่ป้าโต เดี๋ยวสิเอาไปกินทั่วมันฮ้อนๆนี่แหละทุกคนเอ้ย นี่ เจียวปลาแดะได้นะ มาทุกคนกินข้าววันนี้นะ นึ่งผักจำเจียวปลาแดะของกินแบบบ้านเฮาทุกคนเลยมีผักโมงแล้วก็มีมะแหงยอดมันต้นทุกคนมันต้นที่เขาเจ้าปลูกนั่นแหละมาเด้อกินข้าวในสวนอันนี้ ปลาแดะโนบ้านเฮาทุกคน มา มาเด้อทุกคนกินข้าวเทงนำสอน จำเจียวปลาแดะ แก้วอันนี้เดี๋ยวเอามาจำไหม แก้วปุ้งน้อยๆนะ กินจำ นึ่งผักแซ่บอ่ะ ผักเหลือก็มีทุกคน ได้เขาเทงมันสอน มาแห้ง แซ่บปะ
ใช่มั้ย
เขากิน เขากินอันนี้ครับ อันนี้แซ่บเดินจีน กินข้าวทุกคนเขาอีแม่น่ะกินก้อนแล้วเพราะว่าจะสอนมาฮอดกะ สายเลยทุกคนเอ้ย บางที่เพิ่นก็กินก้อนบางที่เพิ่นก็กินน้ำหลังนะแต่ละมื้อนะ เพราะว่าเอ็ดคลิปมันต้องใช้เวลา เขาเยอะเขากินก้อนนะ ครับ เจียวไปได้ แซ่บของกินแบบบ้านเฮานะ นึ่งผักนึ่งหญ้า น้ำจน นี่ทุกคนตอนนี้สอนกับกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วสอนขออนุญาตปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอสอนใหม่เด้อทุกคนสบายดีสวัสดีบายทุกคนพอเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อทุกคนผู้เลิศที่มัก เบิ่งคลิปไปสอนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อเป็นการในคลิปต่อไปเนี่ยพ่อพี่น้องไป